ใไหมผู้นินเดินทางู้ชม้องจักรเสียบจักรมาต้องผู้นินแหละเอาแม่นวะ่ะแมนะ่นละใส่คำว่าฮองเลยวะ่ะผู้นินนะผู้ชมขันมีเม่นหรือเม่นนั่นนี่แม่นผู้นินละทำไปเต็มเต็มรวดนายจะผู้นินแต่ขันโมเป็นผู้นินกับเม่นดาวมดแหละแม่นดาวมดจังหวะนี้คือแบบปลาสุดยอดหลายนี่คือจังหวะเขาของทีมซาลาว์บ้านมงจังหวะทำอิฐ โดยอนันตาซาแหละก็เป็นปีเตอร์พันธวงศ์ยิงเข้าไปลูกนึงไม่ยังเขาบอกเขาใจเป็นอยังนี่แข็นแขวะจะเคยเห็นปอมมาดิเป็นอนันตาซาวงก้อนปีเตอร์ยัดโมมีโอกาสได้โดดเลยมันไวเกินไปยูโนยูโนไอเลฟจีเซิร์ตเป็นมาเไงฮัลโหลยักษ์มาดิฮาเลลูยามันอยู่ในสายเลือดอีกหนึ่งจังหวะที่ปีเตอร์ห่างแล้วสปีดต้นไปยิงเหินขามข้าม สิบหกปีทถวมุ่งส้มปีเตอร์พันธวงศ์เตะสุดใหญ่ปีหน้ากับสิบเจ็ดปีกลับมาแต่สุดใหญ่ไปเตะสิบหกปีต่ออีกเลยนี่สิบหกปีเขาไปเตะอยู่ไอยู่อินโดนีเซียกันอินโดคือกันเขาจิจไปโตสิบหกอีกัีนี่อโอ้โอ้มันคือเตะหลายแต่ผมเพราะเบอร์ติดสุดใหญ่อีกนะซูซูกินี่นะเจ้าเตะติดทีมสาวสุดใหญ่ตอนจากปีสิบหกเลยอ่าสิบเก่าด้ยเป็นสิบเก่าปีโอ้ถือว่า ภาษ,ษาสาอะไรเนานะนสุดยอดสุดยอดผู้หายใจแาบไปเข้าบุกตอนหนึ่งศูนย์เท่าไแบบจังหวะได้เข้าบุกกับเป็นระยะเพราะคันมันมีลูกหนึ่งปึบลูกสองสไลมาเลยแน่นอนแล้วเขามาอัดได้สองศูนย์ปึบถือว่าโอ้โหลงเลยมีผู้นี้เธอออกบ้านได้ดีพอดีนี่ผู้นี้คันแมนว่าทีมแถวหลีกสองเหนี่ยวไปนี่พอดีอยู่ไทยปึบ โบ่เฝ้าบังมั้ย้าเดีวเนี่ยอ่าจะฟฝ้าลงนี่ลูกนี่นะนี่กันมีลูกมินยิ่งเลยนอตูเนอผู้ต้องจับครับแต่เราเราเราแห้งสายดิเออเขาจะจะมอนีนี่นะนี่จบเลยกันมีนันมีลูกนี่ถือว่าจบเลยเราเนี่ยอะไรกันได้เนาะ เรดเท่าก่นยิ่งดีแล้วเนาะแต่มันมีมอญเนี่ยนักเด็กก็ได้นะนักเด็ก็ได้เบนทางไหนก็ได้แล้วนี่นะจบเลยล่ะคุณน่ะคนเดียวบนเลยทั้ง้ายทั้งขวาได้เบิ้ลใช่สิขาเลยจังหี้อยู่มือปรับถือว่าลูกสูงมาผุ้นี่เก็บเรียบมือนี่สปริงดีนาเตะกันสิแมตช์เจ็ดสิบแถวๆนี้แต่ว่าจังหวะนี้โหดดาวหมด มดมดึงดึงดมดโยกฟาบยัดเข่าแงมขาเข่าสองสองปองสอนกันเลยในที่สุดเราก็เป็นแซมยัง่งยเล่าสนาไทายซื้อ <c oughs> เล่าสนาไทายซื้อ,อยังโมเป็นแซมเด้อสำหรับไผซื้อ,อยังนี่เหรียญแกวหาวหาอเค <c oughs> của bảo hội.